เมื่อครูผู้จบใหม่ ต้องเดินทางไปสอนในโรงเรียนที่ห่างไกลทุรกันดารแห่งหนึ่ง จึงจำเป็นต้องอาศัยอยู่ในหอพัก ที่ทางโรงเรียนจัดหาให้ แต่แล้ว เขาต้องเจอกับเหตุการณ์ที่ชวนขนพองสยองเกล้าอยู่ไม่น้อย และสิ่งลี้ลับดังกล่าว จะมาด้วยจุดประสงค์ดีหรือจุดประสงค์ร้ายกันแน่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เชิญรับฟังได้ หอพักเจ้าที่เฮี้ยน ประพันธ์โดย ลอ วิลิศมาหรา อย่าเพิ่งด่วนกดไลค์หรือกดติดตาม หากคุณยังไม่ได้รับฟังนิยายเรื่องนี้จนจบ และเมื่อฟังจบแล้วค่อยกดติดตาม ก็ยังไม่สายนะครับ เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ ย้อนหลังกลับไปราวสี่สิบปีที่แล้ว ตอนนั้น ผมเพิ่งเรียนจบจากวิทยาลัยครูแห่งหนึ่งมาหมาดๆสมัยนั้น วุฒิการศึกษาที่ผมจบมา เขาเรียกกันว่า วุฒิปกศสูง วิทยาลัยครู ยังไม่เปลี่ยนชื่อเป็นมหาลัยราชภัฏเหมือนอย่างทุกวันนี้ ตัวของผมตอนนั้นโชคดี ที่ได้บรรจุมาเป็นครูในจังหวัดที่ผมอาศัยอยู่ และโรงเรียนที่ได้บรรจุ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นโรงเรียนหลังเขาแห่งหนึ่งก็ว่าได้ เพราะอยู่ห่างไกลจากตัวจังหวัดมามากและเป็นพื้นที่ที่ผมไม่เคยไปมาก่อนถึงแม้จะอยู่จังหวัดเดียวกันก็ตาม ก่อนวันรายงานตัวผมจึงชวนเพื่อนคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ไปสำรวจเส้นทาง กลับรู้สึกว่าโรงเรียนช่างอยู่ห่างไกลเสียเหลือเกิน คงไปกลับไม่ไหวเป็นแน่ จึงตกลงจะเข้าพักที่บ้านพักของโรงเรียน พอถึงวันรายงานตัว ต้องทำการสอนเป็นวันแรก ผมได้ตระเตรียมสัมภาระใส่เป้ มาติดกับท้ายรถมอเตอร์ไซค์เดินเข้าไปตามถนนลูกรังตั้งแต่เช้ามืด จากถนนลูกรังต่อมาเป็นทางเกวียน ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าป่าลำเนาไพร บางทีก็ต้องขับขี่ลุยลำห้วยไปด้วย นานๆทีถึงจะมีมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้าน ขี่สวนทางมาสักคันหนึ่ง ด้วยความลำบากของเส้นทาง มันทำให้ผมถึงโรงเรียนได้อย่างล่าช้า เป็นเวลาเกือบสองโมงเช้าเข้าไปแล้ว ซึ่งขณะนั้น ผมยังไม่เจอใครนอกจากชายชราคนหนึ่ง กำลังเปิดประตูอาคารโรงเรียนอยู่อย่างขมักเขม้น มันทำให้ผมคาดเดาได้ว่า แกน่าจะเป็นภารโรงของโรงเรียนเป็นแน่แท้ เมื่อเข้าไปสอบถามและพูดคุยกับแก ก็รู้ว่า แกชื่อลุงคำปัน เป็นภารโรงที่ดูแลในโรงเรียนแห่งนี้ ผมได้พูดคุยกับแกอยู่สักพัก พร้อมกับแนะนำตัวว่า เป็นครูที่ย้ายมาสอนในโรงเรียนแห่งนี้ ลุงคำปันมีอัธยาศัยดี แนะนำสถานที่ต่างๆให้รู้จัก และเมื่อผมเห็นสภาพบ้านพักครูตั้งแต่แรก มันมีลักษณะโอนเอ็นไปมา มีเสียงไม้กระทบดังเอียดอาด มันคือบ้านไม้หลังเดียว ที่มีห้องสองห้องอยู่ติดๆกัน แต่ก่อนที่ลุงคำปันจะจากไปนั้น แกได้พูดทิ้งท้ายออกมาว่า ครูครูครูครับ ครูเชื่อเรื่องผีสางไหมล่ะครับครู ผมผมแนะนำว่า หาพระหาเจ้ามาแขวนติดตัวไว้ก็ดีนะครับครู ใจจริงในตอนนั้น ผมคิดว่าแกเป็นคนชอบอำ แต่ท่าทีของแกนั้น มันช่างดูลุกลี้ลุกลนยังบอกไม่ถูก จากนั้น ลุงคำปันก็รีบวิ่งออกจากบ้านพัก และไม่คิดที่จะหันหลังกลับมาอีกเลย แต่ด้วยความเหน็ดเหนื่อยของการเดินทาง ผนวกกับที่ผมจะต้องจัดเตรียมการสอนในวันแรก มันทำให้ผมหยุดคิดเรื่องราวดังกล่าวออกไปในทันที และหลังจากนั้น ผมเดินสำรวจโรงเรียนบริเวณโดยรอบ โรงเรียนขนาดเล็กแห่งนี้ มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นโดยรอบ อาคารเรียนมีเพียงหลังเดียว สอนตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง ถึงป เจ็ด ขณะกำลังเดินเดินอยู่นั้น ก็มีเด็กชายสองคนมาสะกิดจากด้านหลัง พอผมหันกลับไปมอง เด็กทั้งสองก็พากันส่งยิ้มให้ คุณเป็นครูคนใหม่ใช่ไหมครับ ผมพยักหน้า เด็กทั้งสองทำท่าดีอกดีใจอย่างบอกไม่ถูก เขาได้ถามนู่นถามนี่อย่างไม่หยุดปาก จากนั้นผมได้เดินต่อไปเรื่อยๆ จนถึงบริเวณที่มีต้นไม้ใหญ่ แผ่สาขาล้มครึ้ม ขึ้นอยู่ทางด้านหลังของโรงเรียน ผมสังเกตเห็นว่า ใต้ต้นไม้มีบ้านหลังเล็กๆ มีเสาเพียงเสาเดียวตั้งอยู่ ข้างในมีกลวยดอกไม้แห้งหลายกลวย เหมือนมีผู้คนมากราบไหว้บูชาอยู่เป็นประจำ น่าจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์บางอย่าง แต่เมื่อผมจ้องมองดูแล้ว เกิดคนแขนลุกซู่ขึ้นมาทันที เด็กน้อยทั้งสองคนพากันหยุดเดิน พลางทำท่าทางลังเล ก่อนที่จะบอกกับผมว่า พวกเขาไม่กล้าเข้าไปบริเวณแห่งนั้น เพราะเป็นหอเจ้าที่ ผมได้นึกถึงคำบอกกล่าวของผู้เป็นแม่ว่า ถ้ามาถึงที่แล้ว ให้นำกลวยดอกไม้ธูปเทียนที่แม่เตรียมไว้ให้ มากราบไหว้เจ้าที่เจ้าทางเป็นอันดับแรก โดยให้พูดบอกกล่าวกับท่านว่า จะมาเป็นครูคนใหม่ที่โรงเรียนแห่งนี้ ขอให้ท่านช่วยปกปักรักษาให้อยู่ดีมีสุข แม้กระทำการอันใดเป็นการล่วงเกิน ก็ขอให้ท่านให้อภัยด้วย จากนั้นผมจึงกลับขึ้นไปบนบ้านพัก ได้นำกลวยดอกไม้ทำตามคำแม่บอกทุกประการ โดยมีเด็กน้อยทั้งสอง คอยยืนมองและทำตาม เวลานั้นผมรู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก กลับรู้สึกสัมผัสได้ถึงลมเย็นที่พัดมาวูบหนึ่ง ก่อนจะแยกย้ายกันไป เด็กน้อยทั้งสองคนบอกกับผมว่า คนหนึ่งชื่อดวงคำ อีกคนหนึ่งชื่อบุญธรรม กำลังเรียนอยู่ชั้นป สาม ต่อจากนั้นผมได้พบกับครูใหญ่และคณะครูทั้งหมด ซึ่งมีอยู่ด้วยกันห้าคน ครูใหม่อีกคนมาถึงพอดีพอดี พร้อมกับแนะนำตัวเองว่าแกชื่อครูคำจร จากนั้นครูใหญ่จึงกล่าวต้อนรับ แนะนำให้ทุกคนรู้จักกัน และชี้แจงการทำงาน มอบหมายหน้าที่ให้แต่ละคนไปรับผิดชอบ พอตกเย็น ครูใหญ่ได้สั่งกำชับให้ลุงกำปั้น ไปหาไก่ต้ม เพื่อเลี้ยงต้อนรับผมและครูคำจร เหล้ายาปลาปิ้ง ได้ถูกจัดเตรียมไว้อย่างเสร็จสรรพ แต่ได้ผมเป็นคนที่ดื่มไม่เก่ง จึงดื่มแค่พอรักษามารยาท ผิดกับครูคำจร ที่แกเป็นนักดื่มตัวยง เป็นคนพูดเก่ง แกชอบเล่าเรื่องนู้นเล่าเรื่องนี้ ให้ผู้อื่นรับฟังอย่างสนุกสนาน ดวงตะวันลอนแสงลง อากาศก็เย็นลงเข้าไปทุกที ไม่นานนัก ดวงตะวันก็ลาลับขอบฟ้า ความมืดได้คืบคลานเข้ามาปกคลุม พวกเราจุดตะเกียงให้แสงสว่าง พอขณะนั้นยังไม่มีไฟฟ้าใช้ สักพักหนึ่ง ครูใหญ่กับครูในโรงเรียน ได้ขอตัวกลับบ้านไปก่อน เหลือแต่ผมกับครูคำจร ที่แกมีสภาพเมาหนักมาก ผมจึงให้ครูคำจร ขึ้นไปพักในห้องพักของแกด้านบน การเก็บล้างทำความสะอาด ผมจำใจต้องทำแต่เพียงลำพัง แต่อยู่ๆ มันเกิดมีคำถามขึ้นมาในหัวของผมว่า ทำไมบรรดาครูทั้งหมด ถึงไม่มีใครที่จะกล้าพักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ แต่ในความเงียบสงัด มันเหมือนมีอะไรกำลังจ้องมองผมอยู่ทุกขณะ จึงรีบตัดสินใจอาบน้ำอาบท่า และตระเตรียมเข้านอนในไว แต่สิ่งที่ผมจะละเลยไม่ได้ก่อนนอนนั้นก็คือ การสวดมนต์ไหว้พระ ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ซึ่งเป็นปกติวิสัยของผมอยู่แล้ว จากนั้นก็เผลอหลับไปในทันที เสียงหมาเห่าหอนรับกันเป็นทอดๆในขณะที่ผมหลับไปสักพักใหญ่ เวลาประมาณเกือบเกือบตีสามเห็นจะได้ ก็ต้องตกใจตื่นอีกครั้ง หลังจากที่ได้ยินเสียงทุบประตูดังโครมคราม พร้อมกับมีเสียงเรียกชื่อผมของครูกำจร ที่ดังสนั่นลั่นบ้าน แกร้องเสียงหลงเหมือนกับคนตกใจกลัวอย่างสุดขีด เฮ้ยเฮ้ยครูเดชครูเดชเปิดประตูด้วยครูเดชเปิดเร็วๆเข้าโอ้ย ผมได้เงี่ยหูฟังสักครู่ แน่ใจว่าเป็นเสียงของครูกำจร จึงรีบลุกขึ้นไปฟ้าไฟฉายออกมาดู ฉายไฟส่องไปทั่ว ก็เห็นครูกำจร ยืนอยู่หน้าประตูของผม ลักษณะท่าทางที่ตกใจกลัว เนื้อตัวของเขาสั่นเทิมไปหมด แกไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไร รีบพุ่งพรวดเข้าไปในห้องของผม พร้อมกับกระชากลากแขนของผม ให้รีบเข้าไปอยู่ในห้องด้วยกัน แกพูดด้วยน้ำเสียงละล่ำละลักพร้อมกับเล่าให้ผมฟังว่า เฮ้ยโอ้ยไม่ไม่ไหวแล้วครูเดชไม่ไหวแล้ว ผม ผมโดนผีหลอก มันมันทั้งเขย่าประตูทั้งทุบหน้าต่างดังโคมโคม มันตวาดด่าผมอีกด้วย คือคือคือคืนนี้ผมขอนอนด้วยนะครับครูเดช ใจใจเย็นๆนะครับครูกำจร ผีเผลอที่ไหนมาหลอก อาจจะเป็นคนก็ได้มั้งครับครู โอ้ย คนที่ไหนอ่ะจะมาเขย่าประตูดังโคมโคม สลับกันเคาะไปเคาะมาดังปังปัง มันต้องไม่ใช่คนแน่ๆ ตอนนั้นผมนึกว่ามันไม่ใช่ผีก็เลยตะโกนด่าทอออกไปเพราะมีอารมณ์โกรธปะปนอยู่บ้าง เพียงเท่านั้นแหละมันก็ตวาดด้วยน้ำเสียงอันทรงพลังและน่ากลัวมากๆออกมาว่า มึงเป็นใครบังอาจมากินเหล้าเมายาที่นี่ มานั่งมานอนขี้เยี่ยวที่บ้านของกู มึงมันไม่เห็นหัวกูซะแล้ว พอพูดจบมันก็เขย่าบ้านทั้งหลังเลยผมก็เลยต้องเพ่นมาหาครูเดชไงล่ะครับ พะพะผีผีเจ้าที่เหรอครับครูกำจร ผมฟังแล้วก็คิดตามก่อนที่จะพึมพำออกมา นึกสภาพว่าครูกำจรแกคงเมาหนักจนเกินไปหน่อย แล้วเผลอทำอะไรให้เจ้าที่เจ้าทางเกิดไม่พอใจเข้า เฮ้ยครูครูเดชเจอแบบผมหรือเปล่าครับครูเดชครูกำจรถามด้วยน้ำเสียงสั่นเทิมผมส่ายหน้าเชิงปฏิเสธไป เอ จะว่าไปก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมหลับสบายดี ตกใจตื่นจากเสียงครูกำจรมาเรียกผมนี่แหละครับ โอ้ยเฮ้ยงั้น งั้นคืนนี้ผมขอนอนที่นี่นะครับเจ้าที่แรงเป็นบ้าเจ้าประคุณเอ้ยอย่ามาหลอกมาหลอนลูกช้างเลย ครูกำจรยกมือไหว้ท่วมหัวปลกปลกผมมองดูแกแล้วกลับรู้สึกขำมากกว่าที่จะกลัวผีไปกับแกด้วยเพราะมั่นอกมั่นใจว่า ในตัวผมเองนั้นให้ความเคารพและสักการะต่อเจ้าที่เจ้าทางเป็นอย่างดี และเป็นอันว่าคืนนั้นครูกำจรนอนค้างอยู่ที่ห้องของผมทั้งคืน จากนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีก เราสองคนหลับได้กันอย่างเป็นปกติดี เพียงแต่ตื่นเช้ามาครูกำจรเกิดเป็นไข้ ตัวร้อนอย่างกับไฟลุกไม่สามารถที่จะลุกทำงานได้ไหว ลุงคำปันจึงไปเรียกพ่อของดวงคำซึ่งเป็นแพทย์ประจำตำบลมาฉีดยาให้ โฮ้ยนี่ตัวร้อนอย่างกับไฟลุกเลยครับครูใหญ่ พ่อของดวงคำกล่าว นี่สงสัยจะโดนพี่เจ้าที่เล่นงานเขาซะแล้ว ลุงคำปันกับผมพยุงร่างครูคำจรไปขอขมาเจ้าที่ทั้งที่ยังมีไข้อยู่นี่แหละ เออ แล้วก็เอาดอกไม้ธูปเทียนไปขอขมาด้วย หลังจากนั้น อาการไข้ของครูกำจรก็ดีวันดีคืนจนกระทั่งหายในที่สุดและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ครูกำจร ก็ไม่กล้าที่จะนอนพักห้องของตัวเองอีกเลย แกขนย้ายเข้าของมาพักอยู่หลังเดียวกับผมเป็นต้นมา ผมสอนอยู่ที่โรงเรียนนั้นเป็นเวลาหลายปีตลอดเวลาที่อยู่ที่นั่น ผมได้ไปเยี่ยมบ้านเด็กนักเรียนหลายครั้งและทุกครั้ง พวกชาวบ้านมักจะถามผมอยู่ตลอดเวลาว่า พักอยู่ในโรงเรียนแห่งนั้นเคยเห็นอะไรแปลกๆบ้างหรือเปล่า ผมได้ตอบออกไปว่าไม่เคยเห็นเลยสักครั้ง พวกชาวบ้านทำหน้าตาเหมือนไม่เชื่อ และเขาก็เล่าให้ฟังว่าที่ตรงนั้นแต่ก่อนเคยเป็นเนิน มีซากก้อนอิฐหลงเหลือให้เห็นอยู่บ้าง และมีต้นไม้ที่ขึ้นหนาแน่น สันนิษฐานว่า น่าจะเป็นสถูปเก่า สมัยก่อนมีนาอยู่ล้อมรอบแต่สถานที่นี่มันช่างน่ากลัวนัก ชาวบ้านไม่กล้าแม้จะเอาวัวควายไปกินหญ้าเพราะถ้าผ่านไปในเวลาหัวค่ำ มักจะเห็นเงาดำทมิฬ ห้อยโหนอยู่บนต้นไม้อยู่เป็นประจำ จะว่าลิงก็ไม่ใช่ เพราะขนาดลำตัวของมัน ใหญ่มากกว่าลิงเป็นยิ่งนัก บางทีก็เห็นเป็นผู้หญิง ที่แต่งชุดนุ่งซิ่นห่มผ้าใบอย่างสวยงาม บางครั้งก็ได้ยินเสียงบรรเลงมโหรีปี่กลอง ดังแว่วมาที่บริเวณแห่งนี้อยู่เป็นประจำ แต่แล้ววันหนึ่ง มีคำสั่งให้ผมทั้งสองคนนั้นไปอบรมในต่างจังหวัดเป็นเวลาสามวัน ระยะทางจากโรงเรียนเข้าไปในจังหวัด มันเหมือนจะต้องใช้เวลาในการเดินทางพอสมควร ผมจึงตัดสินใจค้างคืนที่สถานที่อบรมนั้น แต่ก่อนที่จะเดินทางไปอบรม ผมได้ทำการปิดประตูลงกลอนไว้เรียบร้อย ก็ขับรถมุ่งหน้าไปยังสถานที่อบรมในทันที และเมื่อเสร็จจากการอบรมแล้ว ก็ขับรถเดินทางมาถึงโรงเรียนในช่วงเย็น กับนึกแปลกใจที่เห็นครูใหญ่และครูในโรงเรียน ต่างมายืนคุยอยู่กับผู้ใหญ่บ้าน พร้อมกับชาวบ้านอีกหลายคน ทุกคนต่างมายืนจดจดจ้องจ้องที่หน้าห้องพักของผมนั่นเอง ในที่สุดผมก็ได้ทราบว่ามันมีหัวขโมยเข้ามางัดแงะห้องของผม ลุงคำปันมาเห็นว่าประตูบ้านถูกงัดแงะ แต่ภายในกลับไม่มีอะไรสูญหาย พบแต่อุปกรณ์งัดแงะและรองเท้า ส่วนด้านล่างมีมอเตอร์ไซค์จอดแช่ พร้อมกับกุญแจที่เสียบค้างไว้อยู่ ลุงคำปันจึงรีบไปแจ้งครูใหญ่ให้ทราบ จากนั้นประสานงานให้กับผู้ใหญ่บ้าน เมื่อตำรวจตรวจสอบก็พบว่า ตัวคนร้ายที่ว่านี้ มันคือวัยรุ่นสองคนที่อยู่ในหมู่บ้าน มีนิสัยเป็นอันธพาล ชอบลักเล็กขโมยน้อย ชื่อไอ้เปียกกับไอ้ออส พวกมันติดยาเสพติดกันทั้งคู่ ตำรวจเชิญผมกับครูคำจรไปที่สถานีตำรวจ และก็เล่าให้ฟังว่า คดีนี้มันแปลกนัก ขโมยสองคนรับสารภาพแต่โดยดี พวกตนไม่ได้เอาอะไรไปเลยแม้แต่น้อย เพราะขณะที่กำลังจะงัดประตูบ้านกันอยู่ มันกลับมีผู้ชายคนหนึ่ง รูปร่างใหญ่โตกำยำ นุ่งผ้าเตี่ยวผืนเดียว ในมือถือดาบเล่มใหญ่ มายืนชี้หน้าตวาดด่าพวกตน จากนั้นก็ถือดาบไล่ฟัน แต่ด้วยความตกใจ พวกตนจึงพากันวิ่งหนีตาย อย่างไม่คิดชีวิต ไม่ทันที่จะได้เก็บอุปกรณ์งัดแงะสักอย่าง แม้แต่มอเตอร์ไซค์กุญแจก็เสียบคาไว้ไม่กล้าเอาไปด้วย ผู้ชายร่างใหญ่คนนั้น มันได้วิ่งตามมา พร้อมกับบอกว่าจะเอาชีวิตพวกตนให้ถึงตาย และหัวขโมยทั้งสองมันได้บอกว่ามันได้วิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิต จนพ้นเขตโรงเรียนมาแล้ว พอหันกลับไปดูอีกที กลับพบว่าชายคนดังกล่าวได้หายตัวไปแล้ว หัวขโมยทั้งสองกลับนึกเสียดายรถ จึงปรึกษากันว่าจะกลับเข้าไปเอา ขณะที่กำลังจะกลับเข้าไปนั้น กลับเจอผู้ชายคนหนึ่งห้อยศีรษะลงมาจากต้นไม้ ทำท่าแลบลิ้นปิ้นตาใส่ พอหันหลังคิดจะวิ่งหนี ก็เจอกับผีผู้หญิงแต่งชุดไทยมายืนดักหน้า ตวาดว่าไม่ให้พวกตนหนีไป ใบหน้าขาวเหมือนพอกแป้ง ริมฝีปากของเจ้าหล่อนแดงแจ๋ พร้อมกันนั้น เธอได้ยื่นมือยาวเฟื้อยหลายวา มันกลับทำให้เขาโกยแนบกลับบ้านไป ต้องนอนจับไข้หัวโกนอยู่หลายวัน และสาเหตุที่ตำรวจตามจับได้ ก็เพราะสืบจากมอเตอร์ไซค์ของพวกตน แล้วตำรวจยังบอกอีกว่า เจ้าหัวขโมยสองคนมันเอาหัวเป็นประกัน ว่าพวกมันเจอกับผีเจ้าที่กันเต็มๆหลังจากนั้นเป็นต้นมา ก็ไม่เคยมีเหตุร้ายเกิดขึ้นในโรงเรียนอีกเลย ตลอดอายุราชการที่ผมสอนอยู่ที่นั่น และได้ย้ายไปในเวลาต่อมา ส่วนครูกำจรแกยังสอนที่โรงเรียนแห่งนั้นจนกระทั่งเกษียณอายุราชการลง จบไปแล้วนะครับสำหรับนิยายเรื่อง หอพักเจ้าที่เฮี้ยน ประพันธ์โดย ลอวิลิศมาลา หากคุณผู้ฟังชื่นชอบเกี่ยวกับเล่าผีตอนเดียวจบ หรืออาจจะเป็นเรื่องเล่าของพรานป่า แอดทำ playlist ไว้ท้ายคลิปสำหรับไว้ฟังยาวๆได้เลยนะครับ ความสนุกของนิยายเรื่องนี้ คุณผู้ฟังให้ความสนุกเต็มสิบได้เท่าไหร่ อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ หากรับฟังนิยายนี้แล้วถูกอกถูกใจ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดนิยายสนุกๆแบบนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ